เอเรชาแนลสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นมาดูที่พัก ที่พักแห่งที่สองของเรานะคะ ที่ทริปสมุยนะพี่น้อง ที่พักแห่งที่สองเราได้ย้ายมาเมื่อเช้านะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ พี่น้องเบื้องจากทางขึ้น ตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้าเลยนะคะ อันนี้จอดรถพี่น้อง อันนี้เซาอีกขั้นหนึ่งฟอร์จูเนอร์ เพราะว่ามันต้องใช้ฟอร์จูเนอร์ในการขึ้นมาที่พักนะคะ เพราะว่ามันสูงเหมือนภาคเหนือเลย สูงกว่านั้นอีกพี่น้อง มันเป็นทางคดเคี้ยวแต่ระยะทางมันสั้นประมาณกิโลหนึ่งเคิงโลนี่แหละที่แบบว่ามันพุ่งเลยนะพุ่งแล้วก็ โค้งสิงิกเลย <laughs> นี่นะคะแล้วเราจะมารีวิวโรงแรมให้ดูนะ นี่คือทางเขาเลยพี่น้อง โอเค เดี๋ยวรีวิวไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะ หลังจากที่เราขึ้นมาจอดรถเสร็จ เดินเข้าไปบลูวิว นี่ มีทางเดินลงไปนะคะหนุนพี่น้องเห็นทะเลบ่ค่ะทะเล เดินลงไป รีวิวให้ดูเลยนะ เดิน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  ทางยางกับเป็น วนๆพี่น้อง แทนแทนเทรน นี่ลงมาจากที่จอดรถก็เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง ฝั่งซ้ายเป็นห้องน้ำซ้ายมาอีก เป็นห้อง home theater พี่น้อง ห้องคาราโอเกะ ห้องคาราโอเกะห้องพักผ่อน เราเดินตรงไปนะคะ นี่ให้ดูรอบๆเลยให้เบิ้งมุมนี่ก่อนพี่น้อง ทะเลสุดลูกหูลูกตานะคะ บ้านหลังใหญ่อะไรพี่น้องทั้งยางทั้งเมอย10,000 กว่าบาทนะคะ ราคา10,000 กว่าบาท5 ห้องนอนนะคะ นอนในบักหลายพี่น้องนี่ ดูรอบๆแล้วเดินมาทางซ้ายค่ะ ฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นบาร์น้ำนะคะ เป็นบาร์น้ำมีที่ให้นั่ง โอ้โห มันอลังการนี่เลยพี่น้อง เฮ้ยภูมิใจอยู่จองเลยแบบทีงามนะพี่น้อง สวยมาก พี่น้องมันเป็นกระจก ใครกลัวความสูงจะก้มมองดูไม่ได้เลยนะคะ อันนี้หลังของเรานี่คืออยู่สูงสุดแล้วพี่น้อง สูงสุดของขณะนี้นะคะ ดูภูเขาตรงนั้น ของเราคือสูงสุดแล้วนะตอนนี้ บ้านแต่ละหลังใช้เวลาสร้างหลายปีนะคะ พี่เขาบอกว่าหมองที่ห้องมาพักนี่คือ เพิ่งเปิด เช่า3 เดือนนะคะสร้างมาหลายปีแล้วเพิ่งเสร็จเพราะว่ามันติดช่วงโควิดโควิดอย่างน้ำสูงมากพี่น้องเฮาอยู่สูงสุดนะตอนนี้ พี่น้องบ่ต้องพูดถึงระยะทางขึ้นมาแบบว่า มาระยะทางสั้นๆแต่ว่ามันก็เสียวรูตูดอยู่ <laughs> เสียวตูดอยู่นะคะ นี่พี่น้องนี่รูปบ้านนะคะ ข้างใน นี่กันเฮามองจากข้างหน้าก็บ้านสิเป็นประมาณนี้นะ นี่สระน้ำเป็นรูปตัว L นะคะ โอเคเดินไปเลยค่ะ พาไปดูห้องนะคะ นี่พี่น้องอันนั้นลานจอดรถนั่นที่เขาลงมาเมื่อกี้มันบ่ค่ะเขาลงมาลงมาเนี่ย ลงมา เดินไปค่ะเดินมาทางขวาค่ะ เมื่อกี้ฝั่งซ้ายแล้วนะคะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น บาร์อีกนะคะเป็นบาร์เครื่องชงกาแฟเครื่องปิ้งขนมปังพี่น้อง และที่ขาดไม่ได้นะคะเราเป็นคนอีสานเราปลาร้ามาด้วย พี่คนดูแลที่นี่เขาก็เป็น อยู่หนองบัวลำพูนะ
จะให้เป็นคนใต้
นี่ เอาพี่ใต้มันบ่ค่ะแต่ไอพี่ผู้ชายหนองบัวลำพูมันบ่
แต่อยู่อุดรมาจากหน่อย
ใต้ <laughs> เราเรียนมุกอีกแล้วพี่น้องแล้วว่าเราไต่อุดรอีกแล้ว นี่เขาก็มีฮอดปลากระป๋องพอดีมาแต่หม่องเก่าขนมา นี่ผลไม้ซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ เฮ้ย ร่างการงานแต่ง อันนี้ก็เป็นที่ล้าง เป็นบาร์เคาน์เตอร์นะ หมองนางพี่น้อง นี่เป็นโต๊ะอาหาร โต๊ะอาหารตรงนี้ยังบ้านเก็บแล้วพี่น้องมีบักพริกบักนาวบัก อันนี้เอามาเห็ดลาบมั่วลาบหยัง นี่นะ ด้านข้างก็เป็นภูเขา เราอยู่สูงสุดแล้ว นี่ถ้ามองจากมุมนี้คือที่นั่งเล่นอีกแล้วนะคะบาร์น้ำจริงๆจุดตรงนู้นมันก็เป็นที่นั่งเล่นอีก มันกำลังเฮ็ดเอียงเพิ่มเติมพี่น้องเพิ่นจะเปิดบางอย่างก็อาจจะพลาดเรียบร้อย นี่ถ้ามองจากมุมนี้นะ สวย โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไป ชมห้องนะคะ นี่นะคะเดินลงมาข้างสระนะคะจะเป็นหมองยางไปที่นอนค่ะพี่น้อง เดินไปห้องนอนนะคะนี่ห้องคุณอาขวามือ ห้องป้าแจ๋วตรงกลาง ห้องป้าแจ๋วตรงกลางนะคะ ย่างไปค่ะ อันนี้เป็นห้องหนูนาริตะนะคะเสียงกรีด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 อยู่นี่พี่น้อง
เอ๊ะ
จ้า
เอาไปไหนแล้วส่งกับส่งห้องเอกกับห้องรถ
ส่ง
ถุงกางเกงนะ
ไม่ใส่ละป้าแจ๋ว
กินได้น้ำตา
โอ้มันอยู่
บอกคุณสีนั่นเด้อ
จ้ามันอยู่ห้องข้างนี่แหละ ไปเล่นน้ำมันป้าแจ๋วใส่ชุดอาบน้ำอยู่พี่น้อง
พระเอกใส่กับสีใส่อยู่สวัสดีค่ะ
ลาวไปหวยบุรีอัดทั้งยางทั้งเมื่อยรีวิวมาตะผุนบ้านหลังไงหลายเมื่อย
เออ
ก็สียางอ้อมเศร้าหามาบอยู่ เอาพี่น้องลงไปอีกห้องนึงห้องเอน้ำ ห้องเอกับน้องลูซี่นะคะพี่น้องแบบสูง ก็ยังยางปีนเขานี่แหละทั้งไทยทั้งเมื่อย อันนี้ห้องน้องน้ำตาลนะคะลงมาซ้ายมือ ห้องเฮาก็มีวิวคือกันพี่น้อง ก็มีต้นไม้บังเล็กน้อย แต่ก็เห็นทะเลอยู่นะคะ นี่มาแล้วนะคะ ห้องของเรา แต่ว่าประตูเปิดแบบยากพี่น้องมันบานไง เอาทั้งตีนทั้งมือเปิดซอยกันมัน อึ๊บ นี่นะคะ ห้อง มองเห็นวิวด้วย เอาสาวคือมาแต่งหน้าละสาว อีกสักพักจะออกไปตกหมึกกันแล้วนะคะ อันนี้ตามจริงมันเป็นห้องแบบว่าครอบครัวแล้วก็มีเด็กด้วยนะคะ แต่ว่านาริตะยังไม่ใหญ่พ่อที่สินอนข้างบนผู้เดียวแบบนั้นนะคะ ก็เลยให้อยู่ห้องใหญ่ไป ห้องนี้เอกกับนุซี่ก็จะนอนนุซี่นอนอยู่ที่นอนใหญ่นะคะ สลับกันเพราะว่าที่เดิมนุซี่นอนโซฟาพี่น้อง
โอ้ยบ่เจียว มันบอกใหญ่หนึ่ง
บอก็บ่ไปนอนน้ำกัน
โอ้ยมึงคุยโทรศัพท์
นั่นล่ะสาวคุยโทรศัพท์ไปอยู่นอนนำเฮาดิ แต่ว่ามื้อนี้เอซีแอปเบลไปเด็กหน่อยเอซีนอนเตียงเด็กหน่อยพี่น้อง
แอบเปรี้ยวเล่นน้อย
นี่ เตียง3 ฟุต บาทนี้ที่มันหวือหวานี่ก็คือห้องน้ำค่ะ นี่นะคะ ห้องเป็นแบบนี้มีเตียงใหญ่หนึ่งแล้วก็เตียงเด็กสองเตียง พี่น้องเดินเข้ามาอีกก็จะเป็นกระจก เซฮัลโหลเพื่อนบ้าน <laughs> นี่นะ นี่เตรียมมาให้แล้วโรงแรมเตรียมให้ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องอาบน้ำโดยเฉพาะ ห้องอาบน้ำโดยเฉพาะนะคะ นี่ ห้องอาบน้ำโดยเฉพาะ แล้วก็บ่มีหม่องล็อกพร้อมพี่น้อง สิอาบก็ต้องบอกกันนะคะไม่มีที่ล็อกนะคะ ส่วนด้านขวามือ เป็นห้องทิ้งบอมค่ะ มีราวตากผ้าให้ด้วย เป็นห้องทิ้งบอมโดยเฉพาะนะคะ แถมท่านแทน แยกกันพี่น้องแยกกัน นี่นะ หนูสีว่ามันสว่างกระจ่างตาโพดบ่กล้านอนว่าซั่นปิดผ้าม่านได้บ่เพิ่นว่าโอ้ยแทนที่เพิ่นสิอยากชมวิว โอเค คลิปนี้ฝากไว้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอเลี่ชาแนลด้วยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ จะมารีวิวห้องและบรรยากาศต่างๆให้ดูใหม่อีกรอบนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า
ก็สั้นชิดอยู่นิดนึง ตอนมันอยู่บ่ไกลแหมมันสั้นอยู่